A game to whet the appetite, a match certain to entertain and enthrall. But the big question is who has the qualities necessary to <laughs> succeed? <laughs> there is so much on the line. Great to have you with us. <laughs> <It's> <laughs> a beautiful sunny day, I'm delighted to be able to report what's on. อุ้ยเด้งไปยัางนู่นเลยข่ามกันไว้นาะเรียบร้อยโอ้โหอยู่หน้าเขาโค้แพ้สวยมันกางมือรอเลยเออแล้วเสียบคานอยู่แล้วแม่เส็บเกิดได้เหรอไปพี่ มอดยิงโอ้ยโอ้ยเยอยน่าจะตกให้ผมว่ะผมน่าจะกดขอว่ะแต่ไปกดยิงแล้วอ่ะขออย่างเลยหยุดแล้วเป็นร้อยพี่ยิงโลยิงออกโอ้ยอะไรเนี่ยไม่มาจับหรอกไปดิยังไงกดสวย

เข้าเขาไหมลูกไม่เข้าไม่โกมันไม่เซฟเองโกมเป็นคนไงี่โผล่ไว้ออกออกตะไคร้เข้าเข่าเหี้ยนทำไมลูกบอลมันทะลุผ่านเลยวะผ่านขามันมันไม่โดนอะไรเลยพี่ไม่ไม่หมายถึงต้องออกผ่านผ่านตัวที่ยีนสวยบอลไไ่่ออยยููสวยสวยพี่ ตึ้งเลี้ยบอเยสวยวะนี่ทั้งเล่นดียเนี่ยไม่ดีนะโอ้ช็อตฝงไม่ดีเแม่งกระชอกมาเล่นสองตัวพี่ไม่ได้แอติทนั่นแหละแฉลบกองหลังมาสองตัวดูดิแฉลบตึ้งโอ้ตัวเดียวแล้วเข้าทางแบบเข้าทางก็สวยเลย มีน้าตัวผมมันไม่จับบอลลั่นไงโอ้โหสวยน่ย <LP. S 1> mm ิงโอ้ยิงดีแล้วนะเป็นคอยเลยไปลูกน้าพี่สวยฟิวสวยสวยยิงยิงโอ้โหเซฟอีกแล้วไอ้เฮียต้องขา The referee says kick. Here. Yeah. And over it comes. <laughs> well, she tried to keep the header down, but couldn't do it. So. Oh. What? Oh, one a away. In a position from which they could potentially do a bit of damage. Here. oh save yeah. again. the Now sending it in. ยิเลี้ยวไล่ขเซฟยิงขู่ยิเซฟอะ่แม่โงเท่าไหร่หรอวะไม่ต่ำกว่าแปดแปดจุดหนึ่งอะไรอะไออยู่เริยิงพี่ไอเฮียเสาโอ้เสาเสาไอฟิล เฮียอะไรเนี่ยไอ้อะไรอะไรเฮียเสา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 ยแล้วที่เดิมเลยนะเสาเดิมเไปให้ขาดอ้ยึกเฮียพี่ยิงโดนเสาเสร็จมึงซ้ำโดนเสายิงพี่เรียบร้อยแต่แล้วเว้ยมีเวลาไอ้เฮียช็อตสองเสาดีเฮียจริง ไอแ้แม่งสัตแม่งอันนี้เกิน get the end this? เรียบร้อยเรียบร้อยป่วยเห็แล้วเป็นไงล้าห no นาวอ่ะดูดิผมรอแล้วอ่ะยิงไอ้นั่นเลยไ<ด><ด>อง้งอหน้าเลยไอ้ <laughs> <laughs> ไม่ได้มึงเป็นอโคลหรือเป็นอินวอเกอร์อินวอเกอร์เป็นอินวอเกอร์เรียบร้อยเ็ตโหต้สวยมาแล้วลดันดนดึงอ้ ผมกดขอนะพี่ยิ่งถ้ามึงขอได้นะขอได้พี่ขอได้เพราะว่าผมมาตรงเสาสองแล้วอ่ะยืนสุวรรณพี่จริแล้วพี่แล้วแล้วไปรับไปรับหูเราต้องเล่นลูกโด่งอ่ะเล่นลูกเรียไม่ได้ฟิวขอฟิวขอเองไันนี้ย อู้วันรออ่ะผมชน,นะมันดึงไม่ลงดึงไม่ลงยิดดีเดี๋ยวหนพี่เดี๋ยวหนพี่ขอโทษอ่ะเดียวเข้าไปแล้วเพราะาว่ามันหน่วงจนผมไม่สง่งส่งไม่ได้จริงๆโอเลยต้องยิเงเองเดือ วัมไม่รู้มันส่งจังหวะไหนามา<ต>ว่ะเดียเาาเด๋ยวก็มาว่ะย่างตั้งมาเลยไม่ก็ได้มันหน่วงมันหน่วงมันหน่วงเอโอหรอเกาะขึ้นเอ,อ้าเอาทำไมมันผ่านมึงไปเลยฟิวเออไม่ยิงอ่ะไหพี่ ไม่ได้ฟิววิ่งดิฟิวเจ็บน้อยคมจัดรอมึงวิ่งอยู่อ่ะข้าหลังยังข้าหลังอยู่เออที่ต้องรอมึงวิ่งก่อนเขาเจ็บป่ะมันถึงจะส่งได้เข้าขาขวานี่คมจัดเฮ้ยโยวนมาแล้วอุ้ยอะไร่สวยสวยไวยมไม่ได้เออ ที่ที่มันไปด้านล่างผมไม่ได้ส่งอันเดียวนะนโอ้โหโกระปะการมึงเดินไปคุยกับกระปก,การดิหมดแล้วกาฮ่าชีไม่ร้องไม่ร้องจะปล่อยโอ้ยสวยพี่เด็กชายไม่อยู่ ใช่มึงต้องมาอยู่กองหน้าเวลามึงเล่นน่ะมึงชอบไปยืนปีกมึงเข้าใจปะยีวัตุวี่จะส่งใครไงเขา้าใจปะก็เลยชา้าตอนนี้จำบอมไม่กระชอกนะเลยเอ้าผลไปเหมือนจะได้นะสวย

ร้อยพี่ยิงอือยิงนะูเข้าวงมอ่ะสามเหลี่ยมเลยยังไงก็เข้าอ่ะยิงด้วยโธ่บอลแ่ทะรู้ตีนบอลทะรู้ตีนเนี่ยพี่บอกว่าฟิสิกส์เกมพี่นี่มันเยี่ยเลยทุกคนทรับแคสสกอร์ แปรสกิลแป๊บนึงพี่กูมีส่วนร่วมห้าประตูอ่ะมึงคิดดูเลยสองประตูสามแมตช์นี้อะเขาหมดเรียลสวยสวยผู้รักหนึ่งไม่รับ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 นี่ไม่รับไม่รับยิงเองด้เปล่าพี่เดี๋ยวผมซับเอ้ยจังหวะนลิงจังหวะหนึ่งว่ะแล้วมันหลงเลยมีซีจัด flipped หมด o ล e วขาตรงมาให้กูทีเดียวเลยก็ได้ไหมเงี้ยสวยเวทเออเออคะแนนเดียวต่อันนี้แหละเฮ้ยอะไรแบบแบ นี่ดูหน้าสมาธิจับจ้องบอลได้พี่เวไม่รับโอ้โหเซฟดิ้งเียจัดเลยอ่ะเฮ้ยโอ้โหวโยแล้วบายบาย ขอเองอีกทียิงาโตฟปะเซฟว่าส่งอไอฟิลมาลอกแล้วนะหลอกยังสวยส่งติดไะเถอะด้พี่เโอยวะไม่าว่ลื่นวได้สวยยิง

กดยิงเบาๆไอ้สัสกดจะเข้าตั้งแต่ลูกพี่เดียวแล้วอ็นนี่ก็ไม่ได้กดยิงนะแค่มีหวังเฮ้ยจังๆแล้วสวยสวยสวยเที่ยงคม ไม่ยิงออกแล้วเจี๊ยบเจี๊ยบนี่พักจังหวะหนึ่งก็ตอกเข้าขวาที่ไม่เหลือพี่คมจัดเลยวะขาขวาวันนี้เจียบร้อยเข้าขวาคัดขีดผิ้โอ้โห

nhốt nhốt nhíng mày ơi dạ hai mươi bảy ừ ui thắng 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 này, thắng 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 นี่พี่ให้น้องชายเต็มที่เลยนะยอดยังไงยังไงเออสม่ทิกเลยยอดยอดอีซี่จับไปเรียกจุดโทษมาให้แล้วเอาจริงแล้วการวางเท้ามันใกล้บอลมากเลยเห็นไหมเอจริงอ่ะแบบมันใกล้เกินไป The is if you wanna play tough and wanna hate this, i show up. I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.